สวัสดีครับ บทกวีของผมวันนี้นะครับรถธรรมดา 281 ใกล้จะถึงสถานีครับรถธรรมดา 281 เป็นขบวนจากหัวลำโพงถึงกบินทร์บุรีนะครับ ปูนปู๊น ฉึกฉัก ฉึกฉัก ให้ฉุกคิด If you miss the train I'm on, you will know that I am gone. จะรอเก้อหรือลาก่อนย้อนคำนึง ไม่ด่วนเทียวดั้นด้นเทียวค้นหา บนรถธรรมดา 281 ขึ้นจากหัวลำโพงพลางรำพึง ในวันกึ่งแดดก่ำกึ่งพรำพิรุณ บดโบกี้จักรกลบนรางเก่า เหล็กจับเงาสะท้อนไม้หมอนหนุน ทั้งขาขึ้นขาล่องท่องจนคุ้น มันวิ่งวุ่นหวูดหวูอยู่ทุกวัน เคยแต่จับรถไฟไม่เร่งด่วน จึงบางคราวตกขบวนจนพลาดฝัน แต่รักความธรรมดาความสามัญ ให้พลาดกี่ร้อยพันยังเพลิดเพลิน มองรถไฟ 281 คิดถึงบ้าน ที่นานๆจะกลับไปให้ขัดเขิน เรายังฟุ้งฝันใหญ่มากมายเกิน ที่จะเกริ่นว่าจะกลับลับลากรุง หากรู้ว่าสถานีคือที่ไหน พร้อมจะจับรถไฟในวันพรุ่ง เรื่อยๆมาเรียงเรียงเยี่ยงชมรุ้ง ยังไม่มีหมุดมุ่ง รุ้งยังไกล เออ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  ตีตัวต่างตนหมายตนตั้งตา รังรอบนชานชลารถจะมาเมื่อไร สัญจรเหมือนจันทร์คืนวันเวียนวน ดุมเดินดันดนนี่เราจะไปแห่งใด หลายคนแข่งขันคว้าฝันไว้ครอบครองเรายังท้าเที่ยวท่องนึกสะท้อนหรือไทยถ้าเป็นนกแร้งอีลุ่มจะจับพุ่มใบพลึก บินไปตามรู้สึกสืบเสาะประสาททรายยังไม่ถึงสถานี และยังไม่หนีพักผ่อนกว่าจะถึงกองฟอนแห่งขบวนรถไฟ ชา เออาเอชา ชาชา ชีวิตที่เรื่อยเฉื่อยและแล่นช้า จะสมปรารถนาเวลาไหน ถึงรอเก้อลืมกำหนดตกรถไฟ ล่วงวันวัยสุขอาจยังหากหวังมี ฉันจับรถธรรมดา281 ไปด้วยซึ้งว่าหวังยังไม่หนี จับรถหัวลำโพงกบินทร์บุรี การเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนชีวิต เมื่อเทียบรถชานชาลาปราจีนบุรี ไร้คนที่จะรอต่อไปแล้ว ขอบคุณครับ